สวัสดีครับ ผมนัท AUDIOCITY ครับ วันนี้ครับผมมาอยู่กับ Digital Mixer Midas M32R Live ครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาชมวิธีใช้ช่องสัญญาณด้านหลังที่เป็นช่อง Ultranet นะครับ ซึ่งเป็นช่องที่สามารถส่งสัญญาณเสียงดิจิตอลไปที่มิกเซอร์ส่วนบุคคล หรือว่าเป็นลำโพงที่รองรับก็ได้ครับ วิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับ ครับผมหลังจากเชื่อมต่อสายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เรามาที่ตัวมิกเซอร์ได้เลย แล้วเราก็มาที่เมนู Routing หรือ Routing ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาครับ เราเลือกไปด้านขวาไปที่ P16 ครับ แล้วเราก็เลือกได้เลยครับว่าลำโพงตัวนี้ตัวแรกของเราเนี่ยจะให้ใช้เป็น main หรือว่าเป็น Mix Bus นะครับ ก็เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็น Mix Bus ไปนะครับ ก็คือให้ออก bus ที่ 1ตรงนี้ก็เลือกเป็น Post Fader ครับ กดมาอีกหน้านึงก็จะเป็นการเลือกชื่อรุ่นก็เป็น IQ10 ครับ แล้วก็สามารถเลือก EQ preset ที่หน้านี้ได้ด้วย จะเป็น Live Speed แล้วก็ Playback นะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็น User ครับ แล้วก็จะมีโมเดลของลำโพงอื่นๆ ให้เราเลือกใช้ด้วยครับ ก็จะเปลี่ยน character ของเสียงได้นะครับ ลำโพงที่ใช้สาธิตวันนี้ก็จะเป็นลำโพง IQ10 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็กดที่ปุ่ม Setup ตรงนี้ครับ กด1ทีจะขึ้นเป็นเมนูแบบนี้มา ให้เราเลือกเป็น Input เลยครับ กดเข้ามาครับ ในตอนแรกเนี่ย Input จะเลือกเป็น Local อยู่ครับ เราก็ทำการเปลี่ยนได้เลยโดยกดปุ่ม แล้วก็หมุนไปทางขวาครับ อันนี้ก็จะเป็นการเลือก Input P16-1 ก็คือลำโพงเบอร์ 1 ของเราตัวนี้ครับ ถ้าเกิดมีการใช้ลำโพงลิงก์ต่อกันเป็นตัวที่ 2 ตัวที่ 3 เนี่ยเราก็อย่าลืมไปกำหนดค่าตัวที่ 2 กับตัวที่ 3 ด้วยนะครับ โดยก็จะสามารถเลือกหมุนตรงนี้ได้เลยครับ เพื่อเลือกตั้งค่าลำดับของลำโพงครับ เท่านี้ก็เป็นการตั้งค่าที่ลำโพงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองทดสอบเสียงกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเป็นเสียงเพลง ผมก็นำ Input มาเสียบที่ aux 56 ที่เป็น Stereo Input นะครับ แล้วคราวนี้ผมก็จะ send ไปออกที่ Mix Bus 1 ได้เลยนะครับ ก็คือทำการ send ปกติเลย พอ send ออก Mix Bus แล้วนะครับ เราก็ดันสไลด์ที่ Bus 1 ขึ้นได้เลยครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีง่ายๆ ในการใช้ช่อง Ultranet ช่องนี้นะครับก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งได้เลยครับยังไงวันนี้ก็ขอฝาก member ของ AUDIOCITY ไว้ด้วยนะครับสามารถสแกน QR Code เพื่อสมัครสมาชิกแล้วก็สะสมแต้มได้เลยครับใครที่ถูกใจคลิปนี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ